หนึ่งใจพันนารายตอนที่ยี่สิบสาม เมื่อคืนว่าหนึ่งใจจะกลับมาบ้านได้ก็เกือบแย่ เกือบจะถูกพันนารายจูบอีก มันไม่ต่างกันเลยถูกจูบหรือถูกกระทืบ ตื่นสายไปซะหน่อยแถมยังผิดนัดกับละพินตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็เช่นกัน ดูเหมือนเขาจะมา เราก็ไปแล้วด้วย นายใหญ่ก็เลยเรียกเขามาพบ งานนี้นายใหญ่คงดุเขาแน่ๆแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอย่างนั้น นายใหญ่เอ็นดูเขามากเลยจริงๆเป็นยังไงบ้าง ฮะตื่นสายเลยคงหนักละสิ หนักอะไรกันครับนายใหญ่ ผมไม่ได้ทำอะไร ทำอะไรเลยนะนายใหญ่ ผมไม่ได้มีอะไรกับคุณพันนารายณ์นะ ก็ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าขนาดนั้น เราเนี่ยคิดไปเองฉันยังไม่ได้พูดสักคำ นายใหญ่ งั้นผมเข้าใจผิดไปเองเหรอ ก็ใช่ฉันก็แค่ถามรวมๆว่าหายกันไปทั้งวัน แล้วก็แถมกลับช้าอีก ฉันก็แค่เป็นห่วงอยากรู้ว่าไปไหนมาบ้างก็เท่านั้นทำไมอยากเล่าก็ไม่เป็นไร นายใหญ่ที่แกล้งพูดแต่จริงๆแล้วตัวเองอยากรู้ใจแทบขาด เล่าครับไม่มีอะไรต้องปิดบังผมไม่ได้ทำอะไรเสียหาย กับคุณพันนารายณ์ซะหน่อย ก็ไปซื้อแหวนกันเด็กของเขาก็ไป อะไรนะ นี่พันนารายณ์พาเด็กไปด้วยเหรอ ครับ แล้วไม่เห็นจะเป็นไรเลย ก็ ก็เขาไม่ได้ชอบผมก็จะพาใครไปก็ได้ แต่เมื่อวานไปเลือกแหวนมั่นกันมันไม่เหมาะที่จะพาคนอื่นไปด้วย ต่อให้เป็นเด็กของพันนารายณ์ก็ตามเรื่องนี้ฉันจะจัดการให้ อย่าเลยครับแล้วเขาหาว่าผมเอามาฟ้องอีก ไม่ได้ฉันรู้แล้วฉันต้องจัดการ แล้ว วันนี้พันนารายณ์จะมารับหรือเปล่า ถึงมาผมก็ไม่ไปหรอกผมอ่ะ ผิดนัดกับคุณละพินมาหลายวันแล้ว ผมก็ต้องไปตามนัดสักที เรื่องนั้นละพินไม่เห็นว่าอะไรเลยแถมยังบอกว่ารอได้อีก วันนี้เขามาแล้วก็กลับไปแล้ว เห็นไหมล่ะเขามาแล้วไม่เจอผม จะไปดูสินค้าก็เลยไม่ได้ไปแล้วถ้าเกิดเขาโมโกรธแล้วก็ ไม่ซื้อสินค้าเราจะทำไงครับ ก็บอกแล้วไม่เห็นละพินว่าอะไร ฉันจะพาเขาไปดูเองเขาบอกว่าจะรอหนึ่งใจ ฉันก็เลยต้องเลยตามเลย อีกอย่าง เรื่องไปเลือกแหวนมั่นน่ะมันสำคัญมากนะไม่ใช่เล่นๆนะหนึ่งใจ ครับ ไหนขอดูหน่อยสิ อะไรเนี่ยแหวนวงแค่เนี้ย ก็ผมชอบนี่ครับ ชอบ หรือว่า พันนารายเห็นเราเป็นแค่ เมีย ที่เคยเป็นลูกน้องมาก่อนกันแน่ เรื่องนี้ไม่ได้การฉันคงต้องจัดการให้เด็ดขาด พันนารายต้องแยกแยะให้ออกว่าคนไหนที่เป็นเมีย แล้วคนไหนที่เป็นแค่คู่ค้า เดี๋ยวเดี๋ยวนายใหญ่ ผมยังไม่ได้เป็นเมียนะแค่คู่หมั้นเอง นั่นแหละอีกหน่อยก็ต้องเป็นอยู่แล้วจะขัดทำไมกัน ยังไงยังไงทุกอย่างมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่นายใหญ่จะให้ผมแต่งงานกับคุณพันนารายจริงๆเหรอ มั่นแล้วก็ต้องแต่งสิ และอีกอย่าง พันนารายก็ไม่เห็นมีทีท่าว่าอยากจะถอนหมั้นกับเรา จริงเหรอ ใช่ หมอนั่นน่ะ ท่าทีมันเหมือนชอบหนึ่งใจอยู่ ชอบผม นายใหญ่มองผิดไปหรือเปล่า เราไม่ถูกกันด้วยซ้ำ ดูดีๆสิหนึ่งใจ พันนารายอ่ะ มันชอบเราแน่นอนฉันมองไม่ผิด ส่วนเราก็พักผ่อนได้เต็มที่ เดี๋ยวพันนารายก็คงมา อะไรกันก็จะมาทำไมบ่อยๆ ก็มาหาคู่หมั้นเขานะสิ ปกติเขาก็ไม่มาหาฉันอยู่แล้ว ก็คิดเอาละกันพูดขนาดนี้แล้ว ถ้าเป็นอย่างที่นายใหญ่พูดจริงๆ ผมจะทำไงดี จะทำยังไง ก็เป็นเมียพันนารายไปนะสิ ไม่เห็นจะยาก ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีวันนี้ ฉันอยากได้หนึ่งใจมาเป็นหลานจริงๆของฉันสักที และยิ่งวันแต่งงานของหนึ่งใจ ไอยาต้องมาร่วมงานแต่งแน่ๆ ฉันอยากเจอเธอเหลือเกิน นายใหญ่ ถ้านายใหญ่อยากเจอพี่ไอยา ก็บอกผมก็ได้นี่ครับ ทั้งเขาทั้งหนึ่งใจก็รู้ว่าต่อให้เขาอยากเจอไอยามากแค่ไหน ก็ไม่มีทางได้พบเธอ ส่วนตัวเขาเหรอ อยากจะรู้ว่าเธออยู่ไหน แต่เขาก็ทำไม่ได้ พอยิ่งตามหา ยิ่งทำให้เขาเจอเธอยากมากขึ้น หากเป็นเพราะเขาและเธอ เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ถึงขั้นมีอะไรกัน เพราะความเมา เมื่อยี่สิบปีก่อน สมัยยังเรียนอยู่ด้วยกัน เธอแกล้งจำอะไรไม่ได้ ซึ่งเขาก็เข้าใจแบบนั้น จนเขามารู้ที่หลัง ในตอนที่เขาจับผิดเธอได้ ตอนที่เธอฝากหนึ่งใจไว้กับเขานี่เอง เขารู้ว่าเธอรู้ดี เธอพูดเรื่องคืนนั้นออกมา และบอกเขาว่าอย่าตามหาอีก อย่าตามหาเธอ ไม่งั้น เธอจะหนีไป และจะไม่ยอมพบเขาเด็ดขาด เธอยังคงโกรธและแค้น และเขาก็ไม่รู้ว่า ความผิดพลาดนั้นมันทำให้เธอต้องเจออะไรบ้าง เขาไม่รู้จริงๆ เท่าที่รู้ เธอต้องออกจากบ้านของเธอ โดยที่ถูกตัดขาดจากพ่อแม่ แล้วเธออาจจะอยู่กับ กับเพื่อน ต่อมาก็น่าจะเป็นรุ่นน้อง อย่างหนึ่งใจที่ไปอยู่บ้านสวนด้วยกัน เขาเลยอยากให้หนึ่งใจเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเขา เพราะเขาจะได้รู้เรื่องของเธอบ้าง ว่าเธอเป็นยังไง สบายดีไหม นายใหญ่ นายใหญ่อยากเจอพี่อายา ผมขอโทษครับ ผมไม่น่าพูดอย่างนี้เลย รู้ทั้งรู้อยู่แล้ว ไม่เป็นไร แต่เรื่องพันนารายเนี่ย ฉันต้องจัดการด่วน เรื่องของฉันมันก็หนุ่มนานมาแล้วล่ะ ฉันจิตใจเข้มแข็งและทำใจได้ ได้ตั้งนานแล้ว แน่ใจเหรอครับ ว่าทำใจได้ เวลาตั้งเนิ่นนานมาแล้ว ป่านนี้อายาอาจจะมีคนใหม่แล้วก็ได้ แต่ แต่ถ้าพี่อายาไม่มีใครล่ะครับ นายใหญ่ยังคงรอพี่เขาอยู่ไหม ไม่มีทางหรอก อายาไม่มีทางชอบฉันเด็ดขาด ฉันรู้ดี ครับ นายใหญ่ ถ้าอย่างนั้นผมไปพักดีกว่า หนึ่งใจรู้ดีว่า นายใหญ่อาจจะอยากอยู่คนเดียว แต่ไม่ทันได้เข้าห้อง ก็เจอกับคนที่ไม่อยากจะเจอเลย แหม ขอแค่ไม่เจอแค่วันเดียวเนี่ย ก็ไม่ได้เชียวเหรอ เช้าถึงเย็นถึง ทำอย่างกับชอบเขาซะเต็มประดา เออ แล้วถ้าเกิดชอบจริงๆล่ะ เพิ่งตื่นเหรอ ครับ รู้ได้ยังไงอ่ะ ก็ดูเสื้อผ้าสิ ยับเยินไปหมด สภาพอย่างนี้ยังลงมาพบคนอื่นอีก ลงมาพบใคร หนึ่งใจมองหน้ากับคำถามนี้ หลังจากที่ก้มดูตัวเอง เขาก็ไม่ได้แย่นะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ยู่ยี่แบบที่เขาว่าด้วย ฉันถามไม่ได้ยินเหรอ ว่าลงมาพบใคร ลงมาคุยกับนายใหญ่ คิดว่าเจ้านั่นมาหาซะอีก เจ้านั่นของคุณนี่หมายถึงใครอ่ะ อย่ามาทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย ก็ไอ้ละพินไง เมื่อวานมันก็มาไม่ใช่เหรอ แล้ววันนี้มันก็คงมาอีก เขามาแล้วแล้วก็ไปแล้ว ว่าแล้วไง ที่แท้ก็แอบเจอกันจนได้ ไม่ได้เจอซะหน่อย ผมยังไม่ลงมา เขาเจอกับนายใหญ่ แล้วเขาก็กลับไปแล้ว ที่พูดเนี่ย เพราะกลัวว่าฉันจะโมโหใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้เจอจริงๆ ไม่เชื่อก็ไปถามนายใหญ่สิ เดี๋ยวจะไปไหน นี่คิดจะเดินหนีใช่เหรอ เปล่าซะหน่อย ก็คุณบอกว่าผมแต่งตัวไม่เรียบร้อย ผมก็จะไปแต่งตัวใหม่นี่ไง ดี แล้วแต่งตัวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกไปด้วยกัน หนึ่งใจมีเหรอจะปฏิเสธได้ ได้แต่เดินขึ้นชั้นบนไป พันนารายได้แต่มอง ไม่รู้ว่านายใหญ่ เดินเข้ามาจนถึงตัว อืม มองอะไรอยู่เหรอ พันนาราย นายใหญ่ มาก็ดีแล้ว มาเร็วกว่าที่ฉันคิด มาคุยกันหน่อยสิ ครับ นายใหญ่ มีเรื่องอะไรครับนายใหญ่ ก็เรื่องมาทา ไปกับหนึ่งใจทำไมต้องพามาทาไปด้วย แล้วหนึ่งใจจะคิดยังไง นี่เราอยากมั่นกับหนึ่งใจหรือเปล่า การมั่นเกิดขึ้นเพราะนายใหญ่นี่ครับ ถ้างั้นก็ดี ฉันจะให้นายถอนมั่นกับหนึ่งใจเลยดีไหม ผมว่าไม่ดีมั้งครับ งานมั่นครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะคำสั่ง ถ้านายใหญ่เกิดเปลี่ยนแปลง ด้วยการมั่นไม่กี่วันนี้ มันคงดูไม่ดีนะครับ ก็ไม่เห็นเป็นไร ก็ไม่มีใครรู้ รู้กันไม่กี่คนเท่านั้น อีกอย่างฉันก็มองคนอื่นไว้แล้ว ที่ ที่พอจะดีทัดเทียมกับนาย หมายถึงใครครับนายใหญ่ ก็คงเป็นละพิน หมอนี่ใช้ได้ เก่งในทุกๆทาง มันเป็นศัตรูนะครับ ศัตรูเหรอ ศัตรูก็ยิ่งดี ยิ่งดึงมาเป็นมิตร มันยิ่งดีใหญ่ ดูท่าเขาก็ชอบพอหนึ่งใจ ไม่ว่าเรื่องอะไร ก็ยอม ดีเลยแหละ ผมว่าไม่ดีมั้งครับ เราไม่ควรเสี่ยง แล้วผมก็ไม่ถอนมั่น เพราะผมไม่อยากให้ละพิน มันมายุ่งเกี่ยวกับพวกเราและงานของเรา นี่แหละครับ นายใหญ่ คำตอบชัดเจนดี นายจะไม่ถอนมั่นอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นก็ถึงตาที่ฉันจะพูดบ้าง เรื่องเด็กของนายทุกคน หนึ่งใจต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น ไม่ว่าเรื่องอะไร เข้าใจไหม ครับ ผมก็ให้หนึ่งใจเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว ในฐานะคู่มั่น แน่ใจนะ ถ้าฉันรู้ว่านายทำดีกับคนอื่น แต่ไม่ทำดีกับหนึ่งใจ ฉันจะถอนมั่นทันที แล้วยกหนึ่งใจให้กับคนอื่นแทน นายใหญ่ทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ ทำไม หนึ่งใจไม่ใช่สิ่งของนะครับ คิดอยากจะยกให้ใครก็ได้ เห็นใจหนึ่งใจบ้าง <laughs> ถ้าอย่างนั้น นายก็ต้องดูแลหนึ่งใจให้ดี อย่าให้ฉันต้องไปยกกับคนอื่นอีก หนึ่งใจไม่มีทางขัดใจฉันอย่างแน่นอน นายก็น่าจะมองออก ครับ นายใหญ่ เออ ผมมีเรื่องที่จะขอ งานของหนึ่งใจที่ทำร่วมกับละพิน ผมขอทำแทนได้ไหมครับ ไม่ได้ งานนั้นมันเริ่ม และเป็นผลงานชิ้นแรกของหนึ่งใจ ฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ขนาดตัวฉันยังไม่เข้าไปก้าวก่ายเลย อย่าห่วงไปเลย ถึงละพินจะคิดยังไงกับหนึ่งใจ หนึ่งใจก็เป็นของแกอยู่แล้ว แกไม่ต้องกังวล คือ หวงละสิ ถ้าแกคิดยังไง รู้สึกยังไง ก็บอกหนึ่งใจให้รู้บ้าง ไม่ใช่เอาแต่อมพนำอย่างนี้หึถ้าไม่พูดออกมา หนึ่งใจจะรู้ได้ยังไง นายปากแข็งและใจแข็งแบบนี้ สักวันจะเสียหนึ่งใจไปนะ ฉันขอเตือน ครับนายใหญ่ พันนารายนั่งรอหนึ่งใจเพื่อไปตรวจสินค้า ที่จะให้กับละพินด้วยกัน เดิมทีมันต้องเป็นละพินที่ไปกับเขานี่ แต่หนึ่งใจก็ปล่อยให้พันนารายรอนานมาก และรอโดยไม่บ่นสักคำ แม้แต่นายใหญ่ยังอดยิ้มไม่ได้ ส่วนละพินผู้ผิดหวังมาแล้วกับไม่ได้พบหนึ่งใจสองครั้งสองครา ขับรถออกมาไกลมาก แต่เขาก็เห็นว่ารถของพันนารายเพิ่งสวนไป แต่ช่างมันเถอะยังไงการที่มันมาที่นี่มันก็ไม่แปลกอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งทำให้เขาต้องสั่งลูกน้องให้จอดรถกระทันหัน เขาเห็นร่างเล็กที่คุ้นตาถึงแม้ว่าจะเจอแค่ครั้งเดียว แก้วกำลังยืนตากแดดร้อนก็ร้อนเหงื่อไหลท่วมตัว แท็กซี่ที่นั่งมาเกิดพังกระทันหันทำให้น้อง มายืนมองแท็กซี่ แต่ด้วยความระแวง น้องก็ไม่ไว้วางใจว่ารถมันพังจริงหรือว่าแกล้งเพราะความเป็นเด็กของตนเองนั่นแหละ เลยทำให้ต้องระวัง แต่ตกใจเมื่อละพินคว้าแขน มาทำอะไรที่นี่ อ้าวนายรอมาได้ไงเนี่ย ฉันต่างหากที่ต้องถาม ก็ ก็ฉันจะมาหาเพื่อน หาเพื่อนหรือว่าหาใคร ก็นั่งแท็กซี่มามันพังอ่ะ ไปกับฉันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เจ้าหนูนี่ยังไม่จ่ายค่าแท็กซี่ เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง ละพินเหลือบบอกลูกน้องที่เข้ามาขวางแท็กซี่เอาไว้พร้อมกับจ่ายเงินให้ ดูท่าทางมันก็ไม่น่าไว้วางใจ แก้วถูกละพินพาขึ้นรถ มาทำไมเนี่ย ก็มาซื้อหนังสือแล้วกล่าวว่าจะมาหาพี่หนึ่งใจ ว่าแล้วเชียว แล้วต้องการพบหนึ่งใจไหม ไม่แล้วละ พี่หนึ่งใจไม่อนุญาตให้มาหา ทำไมล่ะ ก็ไม่รู้ แต่ที่แรกก็ว่าจะฝืนคำสั่งนั่นแหละตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว รู้ไหมว่าไม่ควรไปไหนคนเดียวเป็นเด็กเป็นเล็ก เป็นเด็กอะไร เขาสิบ สิบ สิบอะไร สิบเจ็ดจะสิบแปดแล้วนะ โกหกหรือเปล่าทำไมต้องโกหกด้วยอ่ะ แล้วนี่ มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ ไม่ต้องถามหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่บ้าน ก็ก็ก็คือว่าคืออะไร คือตอนนี้ จะไปส่งก็ไม่ว่าหรอก แต่ขอกินอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะหิวชะมัดเลย ได้ วุ่นวายชะมัด หาว่าวุ่นวายเหรอถ้างั้นไม่ไปก็ได้ อย่างงั้นเป็นเด็กๆได้ไหม ฉันยิ่งหงุดหงิดอยู่ อะไรเลยอ่ะคำก็เด็กสองคำก็เด็ก เขามีแฟนได้แล้วนะ กระโปโลอย่างนี้ใครจะไปชอบกัน ดูถูกกันมากไปแล้ว ก็มันจริง จูบเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้จะลองไหมล่ะ ลองมาจูบกันไหมล่ะ พอแก้วนึกขึ้นได้ก็รีบปิดปากตนเองหน้าแดงจัด ทำให้ละพินหัวเราะในคอ เด็กเนาะเด็ก ว่าเป็นเด็กมันก็ไม่เชิงน้องก็เป็นวัยที่กำลังโต แถมยังใส่กางเกงขาสั้น เสื้อยืดบางๆ สวมเป้สะพายหลัง ถึงจะมีเสื้อแจ็คเก็ตคลุมก็ตาม แต่ ถ้าให้ดูแท็กซี่เมื่อกี้ มันก็ไม่น่าไว้วางใจจริงๆ ทางที่เขาจอด จอดรับแก้วขึ้นมามันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยว ถ้าเขาไม่มาพบแก้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อยู่ดีๆเขาก็นึกเป็นห่วงแก้วขึ้นมาซะอย่างนั้น อาจเป็นเพราะแก้วก็เหมือนน้องหนึ่งใจถ้าชอบหนึ่งใจก็ต้องเอ็นดูและชอบแก้วด้วย